สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับมาเลกากริฟฟินเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบแปด ปี เธอเป็นลูกคนเดียว ครอบครัวของเธอมีหน้ามีตาทางสังคม เป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน เธอเป็นเด็กที่มีไหวพริบ เก่ง แถมยังเป็นลูกที่น่ารัก ไม่ว่าพ่อแม่อยากให้เธอทำอะไร เธอก็จะพยายามทำในสิ่งนั้นให้สำเร็จตามที่พ่อแม่หวัง แต่มันก็แลกมาด้วยความทะเยอทะยาน และความขยันที่เธอมี นอกจากนี้มาเลกายังชอบช่วยเหลือคนอีกด้วย โดยในวัยเด็กเธอใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆทั่วไปครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีเพื่อนเยอะ เข้ากับคนง่าย แต่หลังจากที่เรียนจบม.ปลาย เธอเริ่มมองหาอนาคตของตัวเองมากขึ้น เธอจึงได้เริ่มหาที่เรียน และได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในรัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกาครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เธอก็เรียนจบเหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้ ซึ่งเธอจบคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมีครับ แต่ตามรายงานอดีตเพื่อนร่วมชั้นของเธอเปิดเผยว่า เธอเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนัก ชอบอยู่คนเดียวซะมากกว่า เวลาเพื่อนชวนไปปาร์ตี้ หรือสังสรรค์ตามภาษา เธอไม่เคยตอบตกลงที่จะไปเลยสักครั้ง เธอดูเหมือนคนขี้อาย แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว เธอก็เป็นคนที่เรียนเก่งจริงๆ เพราะเธอโฟกัสแต่เรื่องเรียนอย่างเดียว เหมือนหนอนหนังสือนั่นแหละครับ วันๆเธอก็อ่านแต่หนังสือ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง อนาคตของเธอต้องไปได้สวยแน่ๆ พอเรียนจบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เธอตัดสินใจไปเที่ยวรอบยุโรปอยู่ราวๆสองปี เธอไปในแบบ backpacking คนเดียวนะครับ เธอชอบเดินทางมากๆ เพราะมันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปในตัว ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม หรือประเพณีต่างๆของแต่ละประเทศ สิ่งเหล่านี้มันดึงดูดความสนใจของเธอมากๆ แต่จากการไปเที่ยวของเธอก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งมันเป็นเงินที่กู้มาใช้ก่อน เพราะตอนนั้นเธอเองก็ยังไม่ได้ทำงาน มันจึงส่งผลให้เธอนั้นมีหนี้ก้อนโตครับ จนสุดท้ายหนี้มันทับถมไปเรื่อยๆ และเธอไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนมาคืน เธอจึงตกเป็นบุคคลล้มละลายไปเลยครับ แต่การล้มละลายแน่นอนว่ามันไม่ใช่สถานะถาวร ซึ่งโดยปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีที่จะเคลียร์ทุกอย่าง และมันอาจจะมีผลกระทบต่อการขอสินเชื่อในครั้งต่อไปในอนาคต แต่ถึงยังไงแล้วเธอก็เลือกวิธีนี้ เพื่อที่เธอจะได้เคลียร์หนี้สินที่ค้างคาอยู่ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนข้อมูลรายละเอียดอื่นๆอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมขอพูดให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยเธอเริ่มมองหาสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมันไปจบที่เมืองเดนเวอร์ในรัฐโคโลราโด หลังจากที่เธอหาบ้านเช่าได้ เธอก็เริ่มหางานอย่างจริงจัง และเธอไปได้งานที่ฟาร์มาซีแห่งหนึ่ง ชีวิตของเธอตอนนั้นมันดูปกติทุกอย่าง แต่เธอก็ยังไม่ค่อยสุงสิงกับใครมาก แถมเริ่มเข้ากับสังคมได้ยากมากขึ้นไปอีก ในส่วนของงานที่เธอทำอยู่ เพื่อนๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เธอทำงานได้ตามปกติ เพื่อนร่วมงานยังเปิดเผยอีกว่าเธอเป็นคนที่ทำงานหนัก ตั้งใจ และไม่เคยสร้างปัญหาใดๆให้คนรอบข้างเลย แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยพูดก็ตาม ต่อมาในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันได้มีคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งตัดสินใจย้ายถิ่นฐานตัวเองมาอยู่ที่เมืองใหม่ที่เดนเวอร์ ซึ่งบ้านของพวกเขาจะอยู่ติดกับมาเลกาครับ คือพวกเขาอยากมีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ อยากทำความรู้จักผู้คนใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไปจากบ้านเกิดของพวกเขา ซึ่งฝ่ายชายมีชื่อว่า Jason Horsley อายุ ยี่สิบห้า ปี ทำงานเป็นช่างไม้ และเดโบรา โลยเซล อายุ ยี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกัน หลังจากที่พวกเขาย้ายมาอยู่ใหม่ๆ พวกเขาหวังว่าจะเจอเพื่อนบ้านที่ดี มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายช่วยเหลือกัน แต่ผิดคาดครับ หลังจากที่พวกเขาได้พบกับมาเลกา พวกเขาได้ทักทายกันตามภาษา แต่หลังจากวันนั้น มาเลกาไม่เคยส่งยิ้มหรือทักทายอะไรอีกเลย พวกเขาเองคิดว่าในพื้นที่ละแวกนี้ น่าจะมีแค่เธอคนเดียวที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ พอพวกเขาออกไปเดินเล่น เห็นเพื่อนบ้านหลังอื่นๆ คนเหล่านั้นก็ดูยิ้มแย้มดี และพวกเขาคิดในใจว่าที่นี่แหละ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการใช้ชีวิตคู่ต่อไป แต่พวกเขาไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับ พวกเขายังมีสุนัขมาด้วยถึงสามตัว พวกมันเองอาจจะซนบ้าง เสียงดังบ้างเป็นธรรมดา แต่สำหรับมาเลกาแล้ว เธอไม่ชอบอย่างมากเลยครับ เพราะสำหรับเธอแล้วมันหนวกหู และในความคิดของมาเลกาคิดว่าสุนัขควรจะอยู่ในบ้าน ไม่ควรเอาออกมาไว้ข้างนอก มาเลกาเริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดมาเล็กน้อย และได้ตักเตือนเจสันกับเดโบราไปว่า พยายามให้สุนัขของพวกเขาเงียบๆหน่อย อย่าให้ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเขา แต่อย่าลืมนะครับว่าสุนัขบางทีเราห้ามอะไรเยอะไม่ได้ มันเป็นสัญชาตญาณของมัน และนี่มันยิ่งทำให้มาเลกาเริ่มโมโหไปอีก แล้วเริ่มพูดจาแรงๆใส่เจสันและเดโบรามากขึ้นเรื่อยๆ จนเวลาได้ผ่านไปถึงช่วงเดือนเมษายนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะแย่ลง คือเธอได้เดินไปที่หน้าบ้านและตะโกนต่อว่าเจสันและเดโบราอย่างไม่เกรงใจคนอื่น แถมยังขู่ด้วยว่าถ้าสุนัขตัวไหนของพวกเขามาใกล้พื้นที่เขตบ้านของเธอ เธอจะฆ่ามันทิ้งซะ เดโบราพยายามที่จะทำให้มาเลกาใจเย็น แล้วค่อยๆพูดให้เธอเข้าใจ แต่มาเลกากลับไม่ฟังอะไรเลยครับ เธอยังโกรธเหมือนเดิม และทุกครั้งที่เจอหน้ากัน เจสันและเดโบราก็คิดว่าพวกเขาไปทำอะไรให้มาเลกาเจ็บช้ำน้ำใจมากขนาดนั้นเลยหรอ ทำไมถึงพูดจาไม่ดีขนาดนี้ใส่พวกเขา จนท้ายที่สุดทั้งเจสันและเดโบราต่างอดกลั้นไม่ไหวเช่นเดียวกันครับ จึงได้ต่อปากต่อคำไปบ้าง และมันเริ่มบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีใครยอมใคร ต่อมาในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆ เจสันเพิ่งเลิกงาน และขับรถกลับมาถึงบ้าน เตรียมตัวที่จะพักผ่อนตามปกติ ด้วยความที่เขาเป็นช่างไม้ หลังจากเลิกงานทุกครั้ง เขามักจะนำอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานลงจากรถกระบะ แต่ประเด็นคือ เขาได้นำอุปกรณ์วางลงบนหญ้าหน้าบ้านของมาเลกาครับ ซึ่งมันไม่สมควรจะมีปัญหาอะไรด้วยซ้ำ เพราะไม่ได้วางทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน เรื่องนี้เองก็เคยเป็นประเด็นที่ทำให้พวกเขาทะเลาะกันอีกด้วย ในระหว่างที่พวกเขาย้ายมาอยู่ตลอดจนถึงปัจจุบัน และไม่ใช่กับแค่เจสันและเดโบราเท่านั้นนะครับที่เธอมีปัญหาด้วย แต่เธอยังเคยมีปัญหากับคนอื่นๆที่เอารถมาจอดไว้ที่หน้าบ้านของเธออีก แม้แต่ landlord หรือเจ้าของบ้านเองยังเคยอธิบายกับเธอไปว่า มันไม่เป็นอะไร แต่เธอก็ไม่ชอบอยู่ดีครับแม้ว่าเธอจะไม่ใช่เจ้าของบ้านจริงๆแต่เธออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้และมันเป็นสิทธิ์ของเธอที่จะพูดหรือทำอะไรก็ได้ต่อมาเหมือนมาเลกาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตอนนั้นเธอได้เดินออกมาและตะโกนด่าเจสันอีกครับว่าอย่าเอาอะไรมาวางไว้ที่หน้าบ้านของเธอแถมพูดจาเสียหายหายใส่เจสันไปหลายทีจากนั้นเดโบราที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังจากมาเลกาเธอก็รีบออกมาจากบ้านทันทีเพื่อสงบสติอารมณ์ของมาเลกาลงแต่พอไม่สำเร็จเธอเองก็หมดความอดทนเช่นเดียวกันครับเดโบราพูดในเชิงดูถูกนิดหน่อยว่าตัวเธอเองทำงานมีรายได้ต่อปีถึง สี่หมื่น ดอลลาร์เธอมีคู่หมั้นที่น่ารักขยันเธอพูดให้มาเลกาย้อนดูตัวเองว่าเธอมีอะไรที่เดโบราไม่มีหรือไม่แฟนก็ไม่มีเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าซึ่งสิ่งที่ถูกพูดออกไปทั้งหมดมันมีแต่เดโบรากับมาเลกาเท่านั้นนะครับและเจสันเองพยายามที่จะเก็บอุปกรณ์ของตัวเองออกไปให้เร็วที่สุดการทะเลาะกันระหว่างผู้หญิงสองคนเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนมาเลกาพูดประมาณว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมงั้นรอตรงนี้นะจากนั้นเธอรีบเดินเข้าไปในบ้านตามปกติแต่มันใช้เวลาอยู่สักระยะพอเดโบราเห็นว่ามาเลกาไม่ออกมาเธอคิดว่าการทะเลาะกันครั้งนี้คงจะจบลงแล้วเธอจึงเดินเข้าไปในบ้านของตัวเองตามลำดับครับหลังจากนั้นระหว่างที่เจสันกำลังหันหลังเก็บของตามปกติมาเลกาเดินเข้ามาประชันชิดตัวเขาและลั่นไกใส่ไปที่ด้านหลังจนเขาล้มลงกับพื้นไปตามลำดับตอนนั้นเสียงปืนมันดังมากๆจนผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้นเดินออกมาดูกันหมดเช่นเดียวกันกับเดโบราครับทันทีที่เธอได้ยินเสียงปืนเธอก็รีบวิ่งออกมาดูปรากฏว่าเธอเห็นคู่หมั้นของตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่หายใจติดๆขัดๆซึ่งเธอจึงรีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้มาที่เกิดเหตุทันทีพอเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาได้รีบส่งตัวเจสันไปที่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับเจสันได้เสียชีวิตระหว่างทางซึ่งพอทีมแพทย์ได้ทำการเช็คตามร่างกายจึงเห็นได้ว่าลูกกระสุนที่ยิงมาจากด้านหลังนั้นมันทะลุถึงหัวใจในขณะเดียวกันตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุพยายามตามหามาเลกาแต่ก็ไม่เห็นเธอซะแล้วครับนั่นหมายความว่าตอนนี้มาเลกาได้หนีไปแล้วตำรวจเองได้รีบสอบถามคนที่อยู่แถวนั้นว่ามีใครเห็นอะไรหรือไม่และมีคนบอกว่ามาเลกาได้หนีไปพร้อมกับกระเป๋าสะพายหลังแต่ไม่ทราบว่าเธอมุ่งหน้าไปทางไหนด้วยข้อมูลนี้ตำรวจยังพอมีหวังที่จะตามจับมาเลกาได้เพราะเธอไม่ได้ใช้ยานพาหนะหลบหนีซึ่งเธอน่าจะอยู่ในพื้นที่ตำรวจเองได้เรียกให้หน่วยอื่นๆช่วยจับตาดูผู้หญิงผิวสีสะพายกระเป๋าด้วยเพราะเธอคือผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมและกำลังหลบหนีอยู่ตอนนั้นพวกเขาได้กระจายกำลังเพื่อออกตามหามาเลกาต่อไปครับจากนั้นตามข้อมูลที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแจ้งว่าระหว่างที่มาเลกากำลังหลบหนีอยู่นั้นเธอได้แวะไปหาคนที่เธอพอจะรู้จักเธอพยายามพูดให้เธอดูแย่ที่สุดโดยกล่าวว่าเธอมีปัญหาอย่างหนักกับแฟนของเธอเธอขอยืมรถขับไปหาเขาหน่อยได้ไหมมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคุยแต่ด้วยความที่ไม่ค่อยสนิทอะไรขนาดนั้นเธอจึงถูกปฏิเสธไปแต่นั่นก็ไม่หยุดความตั้งใจของมาเลกาครับเธอได้ใช้ปืนขู่คนที่เธอรู้จักแล้วรีบคว้ากุญแจรถขับหนีออกไป ซึ่งกว่าตำรวจจะทราบว่ามาเลกาได้ขโมยรถไป มันก็สายเกินไปแล้วครับ เธอได้หนีไปไกลแล้ว ในขณะเดียวกันตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้เข้าไปในบ้านของมาเลกาและรวบรวมหลักฐานต่างๆเท่าที่จะหาได้ พอตำรวจค้นห้องของเธอ พวกเขาพบกับวรรณกรรมเหยียดผิวหลายเล่ม แต่ละเล่มก็จะมีเนื้อหาที่รุนแรง และในห้องยังพบกับกระสุนปืน ระเบิดมือ และปืนพกขนาด เก้า มอมอ แถมยังพบบันทึกลับของเธอเกี่ยวกับสงครามของกลุ่มที่มีเชื้อชาติต่างกันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีหนังสือเกี่ยวกับการสังหารคนผิวขาวอีกครับ พอตำรวจได้เอาเรื่องนี้ไปสอบถามเพื่อนทำงานเก่าของเธอ ก็ไม่มีใครทราบเลย เพราะเธออย่างที่รู้กันดีว่าเป็นคนไม่ค่อยพูด เข้ากับคนยาก จึงไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมเธอถึงได้กลายไปเป็นคนแบบนี้ ประเด็นที่น่าสนใจคือ มันจะมีหนังสือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเองให้ดูเนียนที่สุด แบบไม่มีใครจำได้ คือมันจะมีอยู่ สองสาม เล่มครับ ซึ่งแน่นอนว่าในสายตาตำรวจ เธอได้วางแผนนี้ไว้สักระยะ และเตรียมตัวที่จะหนีไปตั้งหลักที่ไหนสักแห่ง แต่คำถามตอนนี้คือ ทำไมเธอถึงทำอะไรแบบนี้ลงไป เพราะถ้าแค่ทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านเฉยๆ มันฟังไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นตำรวจที่ออกตามหามาเลกา พวกเขาได้เห็นกับกระเป๋าสะพายที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นเธอเอาติดตัวไปด้วย วางอยู่กับพื้นครับ ตำรวจตอนนั้นคิดว่าพวกเขาน่าจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างจากกระเป๋าใบนี้ และพวกเขาก็พบจริงๆครับ เธอได้ทิ้งสมุดบันทึกเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาในนั้นมันแสดงถึงความผิดปกติทางจิตเล็กน้อย และความเกลียดชัง เธอเขียนไปประมาณว่า เธอเบื่อพวกคนผิวขาว เธอรู้สึกเบื่อเต็มทีแล้ว เธอหวังว่าสักวันหนึ่ง เธอจะได้ฆ่าไอ้พวกไม่หวังดี พวกอนาจาร พวกชอบข่มขืนคน พวกหัวขโมย และอยากจะทำให้มันเจ็บปวดแบบทรมาน เนื่องจากกฎหมายของคนผิวขาวไม่เคยใช้ได้เลยจริงๆ เอาผิดใครก็ยาก เธอเขียนลงสมุดบันทึกในเชิงแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวไม่มีค่าอะไรเลย การมีชีวิตอยู่ของพวกนี้ไม่ได้มีความสำคัญต่อคนผิวสีเป็นต้น เหมือนเธอพยายามจะสื่อว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำสงครามกับคนผิวขาว ตำรวจที่อ่านสมุดบันทึกของเธอคาดการณ์ไปว่า ความคิดของเธอสมัยก่อนกับปัจจุบันมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หรือว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับเธอหรือเปล่า ระหว่างที่เธอออกไปเที่ยว backpacking คนเดียวในโซนยุโรป และมันอาจจะทำให้จิตใจของเธอบอบช้ำ และจดจำในสิ่งที่ไม่ดี จนทำให้เกิดความคิดแบบนี้ได้ พอเวลาผ่านไปได้ราวๆสองวัน ตำรวจได้รับข้อมูลเพิ่มมาว่า รถที่มาเลกาได้ใช้หลบหนีไป ถูกพบว่าทิ้งไว้ข้างถนนแห่งหนึ่งในรัฐไอโอวา และนี่จึงเป็นเบาะแสที่ทำให้รู้ว่า เธอได้ข้ามไปอีกรัฐหนึ่งแล้วครับ ซึ่งระยะทางระหว่างรัฐโคโลราโดกับไอโอวาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร หลังจากที่ตำรวจได้ทราบข้อมูลนี้ พวกเขาได้รีบดำเนินเรื่องตามหาเธอทันที แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าตำรวจได้ทำการเช็คต่างๆแล้ว มันไม่มีเบาะแสใดๆของเธอเลยครับ คือเธอสามารถทิ้งร่องรอยของตัวเองได้อย่างแนบเนียน และสุดท้ายเรื่องนี้ก็ค่อยๆเงียบลงไป แต่ทางครอบครัวและคู่หมั้นอย่างเดโบราไม่เคยยอมแพ้ เพราะพวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะตามหาเธอให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้เงินรางวัล การติดป้ายประกาศบนบิลบอร์ด อย่างไรก็ตาม มันก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆเพิ่มเข้ามาเลย จนเวลาได้ผ่านไปประมาณ แปด เดือน มันจะมีอยู่รายการหนึ่งในปี สองพัน อย่างที่เห็นนี้เลยครับ ได้ขึ้นรูปภาพของมาเลกาว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ตำรวจต้องการมากที่สุด ถ้าใครเห็นหรือรู้เบาะแสให้รีบติดต่อมาทันที และตอนนั้นพวกเขาใช้เวลาไม่นานเลยครับ หลังจากที่รายการนี้ได้ออกอากาศไป ก็ได้มีสายโทรเข้ามาให้ข้อมูลกันอย่างล้นหลาม ซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆต้องชั่งน้ำหนักให้ดีๆ แต่พอตรวจเช็ครายละเอียดทั้งหมดแล้ว ข้อมูลที่ผู้คนให้มานั้นต่างใช้ไม่ได้เลยครับ มันไม่สามารถเชื่อมโยงอะไรถึงตัวเธอได้เลย เหมือนตอนนี้เธอได้หายสาบสูญไปอย่างหน้าตาเฉย ตำรวจได้ติดต่อหาครอบครัวของเธอด้วยครับ และได้รู้มาว่าช่วงที่เธอหนีไปตอนแรก เธอได้ติดต่อมาหาครอบครัวในขณะที่เธอกำลังขับรถไปที่ไอโอวาและบอกว่าเธอทำอะไรลงไป แต่เธอไม่ยอมมามอบตัว ส่วนหลังจากนั้นเธอไม่เคยติดต่อหาใครอีกเลย ตอนนี้เวลามันได้ล่วงเลยมานานถึง ห้า ปีแล้วนะครับ สำหรับกรณีของเจสันที่ถูกมาเลกายิงจนเสียชีวิตไป แต่เบาะแสอื่นๆที่ครอบครัวพยายามตามหาอยู่ตลอด กลับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ นักสืบเองที่ร่วมทำงานอยู่ในเคสนี้มาด้วยกันราวๆ ห้าถึงหก ปี พวกเขาก็ไม่มีอะไรอัปเดตเช่นเดียวกัน โดยส่วนใหญ่แล้วเชื่อกันว่ามาเลกาอาจจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วก็ได้ โดยใช้ ไอ ดี หรือพาสปอร์ตปลอม รายการที่ผมได้กล่าวไปเมื่อช่วงต้น ยังคงออกอากาศไปเรื่อยๆนะครับ และมันจะมีอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปี สองพันห้า มันจะมีพลเมืองดีคนหนึ่งได้ติดต่อโทรหาตำรวจ และแจ้งว่าเธอรู้ว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่ที่ไหน และยังบอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า ตัวเธอเองกับคนร้ายทำงานอยู่ในบริษัทไบโอเทคแห่งหนึ่งอีกด้วย แต่ชื่อจริงของคนร้ายที่เธอเอ่ยขึ้นมาคือเล็ก และนามสกุลกริฟฟิน ซึ่งเธอพูดอย่างมั่นใจว่าคนร้ายที่อยู่ในทีวี คือคนคนเดียวกันกับที่เธอทำงานด้วยแน่นอน จากนั้นตำรวจได้รวบรวมกำลังพล เพราะนี่อาจจะไม่ใช่บุกจับกุมคนธรรมดา เพราะเธอคือบุคคลอันตราย และอาจจะมีอาวุธไว้ในครอบครองอยู่ก็ได้ ซึ่งหน่วยสวาทได้เข้ามาร่วมในเคสนี้ด้วยครับ พวกเขาได้วางแผนจับกุมเธออย่างรัดกุม และในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้า พวกเขาบุกไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เธออาศัยอยู่ พอถึงหน้าประตู พวกเขาได้เคาะประตูตามปกติ แต่พอเธอเปิดประตูออกมา สีหน้าของเธอดูช็อกและตกใจครับ เพราะเธอเองก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน ที่เห็นตำรวจมาเยอะขนาดนี้ ตำรวจได้สั่งให้เธอพูดชื่อตัวเองออกมา และเธอได้พูดตามความจริงออกไป จากนั้นตำรวจได้ใส่กุญแจมือของเธอตามลำดับ คือตอนนั้นเธอไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใด และถูกตั้งในข้อหาคดีฆาตกรรม จากนั้นพวกเขาพาเธอไปที่โรงพักครับ ระหว่างที่มาริกาอยู่ในเรือนจำ ตำรวจได้สอบถามข้อมูลต่างๆจากเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน และหัวหน้างานของเธอครับ จึงได้รู้มาว่าเหตุผลที่ทำให้เธอหายจากฐานข้อมูลตำรวจไปได้นานขนาดนี้ได้นั้น เป็นเพราะว่าเธอใช้ไหวพริบที่เธอมี ความเฉลียวฉลาด และการจดจำจากหนังสือที่เธอได้อ่านมา จนเธอสามารถสร้าง ไอ ดี ปลอมได้ เพื่อหลบหนีและอาศัยอยู่ในที่ต่างๆได้อย่างไม่มีใครสงสัย ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันหก มันเป็นการขึ้นศาลครั้งแรกเพื่อฟังการพิจารณาคดี ในระหว่างพิจารณาคดี คณะลูกขุนได้อ่านข้อความที่ตัดออกมาจากบางส่วนในสมุดบันทึกของเธอ ซึ่งเธอได้กล่าวถึงคนผิวขาวว่าเธอไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เลยครับ นอกจากนี้ทนายฝั่งของครอบครัวเจสันยังป้อนหลักฐานเพิ่มเติมในส่วนของอาวุธที่พบในอพาร์ตเมนต์ของเธออีก จากนั้นเธอได้ยืนขึ้นและพูดว่าเธอไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ สิ่งที่เธอทำไปเป็นเพราะเธอต้องการป้องกันตัวเอง เธอยอมรับว่าเธอเป็นคนยิง แต่เจสันเริ่มใช้กำลังกับเธอก่อน และบอกว่าสมุดบันทึกของเธอมันเกี่ยวกับบทละครที่เธอเขียนขึ้นแค่นั้น ไม่เกี่ยวอะไรกับเจสันหรือคนอื่นๆเลย เธอเป็นคนชอบอ่านหนังสือและชอบไปดูละครเวทีมากๆ นอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่ใช้ปืนไม่เป็น แถมยังมีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แต่ทนายฝั่งเจสันได้เปิดเผยผลชันสูตรพลิกศพ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงเขม่าวดินปืนที่อยู่ในระยะประชันชิด และไม่น่าจะห่างเกิน หก เซนติเมตรจากด้านหลังของเขาด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าเธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเจสัน ในขณะที่เขาไม่รู้ตัวแล้วลั่นไกไป มันเป็นการกระทำที่ไตร่ตรองมาแล้วทั้งหมด จากหลักฐานที่ถูกพบในบ้านของเธอ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆ ระเบิดมือ ปืน และอื่นๆ มันชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วว่าเธอตั้งใจให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น แถมยังมีแผนเพื่อหลบหลีกการจับกุมได้อีก ส่วนหนังสือเกี่ยวกับการใช้ปืนมันมีตั้งหลายเล่ม จะมาบอกว่าไม่รู้จักวิธีการใช้ปืน มันดูย้อนแย้งเกินไปหรือเปล่า ทนายยังได้พูดเสริมอีกว่า สมุดบันทึกที่ว่าเป็นบทละคร ทำไมมันมีการเขียนถึงความเกลียดชังต่อคนผิวขาวอย่างเดียว มันไม่มีเรื่องดีอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ที่เธอบอกว่าชอบไปดูละครเวที ทนายถามว่าเธอได้ไปดูละครเวทีกี่ครั้งแล้วในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งเธอก็เงียบไปสักพัก และบอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยไปดูสักเรื่องเลย คำถามอีกอย่างหนึ่งที่เธอถูกถามคือ หลังจากที่เธอยิงเจสันไปแล้ว ทำไมเธอถึงเข้าไปเอากระเป๋าสะพายแล้วหนีไป จากนั้นเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ ซึ่งมันทำให้เห็นว่าการพิจารณาคดีในครั้งนี้ มันชัดเจนสุดๆว่าคนที่กระทำความผิดจริง แม้ว่าจะฉลาดหรือเก่งแค่ไหน ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากสิ่งที่ตัวเองทำลงไปได้ หลังจากพิจารณาคดีเป็นเวลายาวนานกว่าหนึ่งสัปดาห์ และคณะลูกขุนเองก็ใช้เวลาไปราวๆเจ็ดชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่ามาเลกาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม และส่งผลให้ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการรอลงอาญาในวันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันหก ตามรายงานไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับว่าความรู้สึกของครอบครัวเจสัน และตัวคู่หมั้นอย่างเดโบราว่าเป็นอย่างไร แต่ทุกๆคนคงจะรู้สึกโล่งใจที่สุดท้ายแล้ว ความพยายามตามหาคนร้ายมาตลอด หกเจ็ด ปี มันก็สำเร็จสักที พวกเขาไม่เคยยอมให้คดีนี้มันปิดตัวลง เพราะเชื่อว่ายังไงก็ต้องตามหาคนร้ายมารับโทษ และรับกรรมที่ตัวเองก่อให้ได้ ธรรมะจะช่วยหล่อหลอมความคิดให้เราเข้าใจความทุกข์ เพื่อเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันด้วยตัวเอง และสติบอกให้รู้ว่าเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นที่ไหน ก็ควรดับมันที่ตรงนั้น สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ